ผู้จัดการคะ ท่านประธานคนใหม่รอพบคุณอยู่ที่ห้องค่ะ
ท่านประธานเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
ซัน เราเลิกกันเถอะ ฉันกำลังจะแต่งงานอะ
คุณพูดจริงๆใช่ไหม ทำไมผมถึงไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย
พ่อแม่ฉันเป็นคนแนะนำ เขาเป็นข้าราชการ การงานมั่นคง มีบ้าน มีรถ
เงินเดือนของแกก็ไม่ได้มาก บ้านรถก็ยังไม่มี
ผมขอเวลาหน่อยได้ไหมครับ บ้านรถผมซื้อได้ ผมไม่ยอมให้ทรายเขาลำบากแน่นอนครับ แค่ให้โอกาสผมได้ไหมครับ
แกรอได้ ลูกสาวของฉันอะรอไม่ได้
ได้
เล่าเรื่องของเธอมาสิ
วันนั้นที่พ่อแม่ของฉันคุยกับเขา ฉันได้ยินทุกอย่าง แต่จากนั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่ของฉันเห็น ว่าเขาสามารถดูแลฉันได้ มอบชีวิตที่ดีให้ฉันได้ เขาคือคนที่ต้องกลับบ้านช้าที่สุด เพราะว่าต้องรับงานที่มากกว่าเดิม เขาคือคนที่ไม่ได้มีเวลาพักในวันหยุด เพราะว่าต้องหารายได้เพิ่ม เขาเรียนรู้ที่จะต้องก้มหน้าก้มตาเข้าสังคม เพื่อที่จะได้มี connection ที่เพิ่มมากขึ้น ฉันไม่อยากให้เขาต้องมาลำบาก เพราะฉันต้องมาเสียศักดิ์ศรีเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อฉัน ฉันอยากให้เขาได้ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขเหมือนเดิม
สิ่งที่เธอขอมันมีราคาที่จะต้องจ่ายอยู่นะ
ฉันยอมแลกทุกอย่าง
เธอต้องเลิกกับเขา แลกเปลี่ยนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ฉันยอมแลกทุกอย่าง
ไม่เจอกันนานเลยนะ ตอนนั้นผมยังไม่พร้อม และก็ยังไม่เหมาะสมกับคุณ แต่ว่าตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วนะ ผมพร้อมแล้ว แต่งงานกับผมนะ
อืม ต่อให้ต้องลำบาก ก็ยังดีกว่าการที่ต้องเสียคุณไป